วันนี้เรามาเต้นเล่น น้ำที่คลองมะเดื่อกันนะครับ วันนี้น้องเต้นก็เล่นน้ำอยู่นะครับ กับพี่ๆน้าๆแล้วก็แม่ นี่ครับพี่ๆเล่นอยู่ นี่ครับ น้องอยู่นี่ครับ น้อง น้องเต้น บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายกันแล้ว อุ๊ย บายกันแล้ว บ๊ายบายแล้วแม่ถ่ายรูปอยู่ บ๊ายบายแล้ว สนุกเปล่าสนุกเปล่า สนุกเปล่า เต้น สนุกไหมโอ้จะว่ายน้ำเอาว่ายน้ำ เตยเตย เตยนี่ไงพ่อถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย เนี่ยบ๊ายบายกันพ่อถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย บ๊ายบาย เอ้พี่เตยพี่ตูน โอ้พี่คุณอยู่โน่น มองไม่เห็นสะท้อนน้ำ อ่าน้องน้องชอบไหมเอ้ยยะ ชอบไหมครับ อ่าแม่ถ่ายวิดีโอนะครับแม่ถ่ายวิดีโอ เอาทำท่าทำท่าดีใจหน่อย ท่าดีใจทำไง เดี๋ยวแจ็คมาท่าดีใจทำไง ทำท่าดีใจก่อน ยืนยืนทำมือทำมือ ถ้าทำทำสำเร็จแล้วทำท่าไง อ่าแน่ แน่น้าไข่มันทำอะไรกันไม่รู้ดู น้าไข่นอนขวางน้ำก่อน ถ่ายไหม ถ่ายไหม นี่ครับเราอยู่ที่คลองมะเดื่อนะครับ พาเด็กมาเล่นน้ำกันวันสงกรานต์สิบสามเมษายนสองห้าหกสี่ สนุกสนานกันใหญ่น้ำใสไหล เอื่อยๆก็เหมาะสำหรับเด็กนะครับช่วงนี้ นะครับใครมาเที่ยวมาได้นะครับมี ที่ จอดรถที่อำนวยความสะดวก ให้พร้อมนะครับ นี่ครับที่เราอยู่กันสามร้อยบาทนะครับ กระท่อมหลังน้อยสามร้อยเรารถเข้ามาจอดได้นะครับทำอาหารกินได้ นะครับ พื้นที่จอดรถกว้างขวางถึงจะกางเต็นท์ก็ได้นะครับ ได้หมด อยู่ติดๆกับตรงที่ รถไหลลงตรงคลองมะเดื่อนะครับตรงทำทางข้าม ครับ นี่ครับ อ่า ย่างหมู ย่างไส้ ย่างกุ้งนะครับ เรา อืม เตรียมของมากินได้ ทำอาหารกินได้นะครับ นี่ครับ น้ำใส เย็นสบายครับ ตรงนี้ไม่ร้อนครับ ร่มครับ ต้นไม้เยอะ นะครับ ค่อนร่มรื่นดีครับ มาช่วงบ่ายๆเช้าๆ แต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วสี่ห้าโมงแล้วครับ แดดก็เริ่มตก ครับ ใครจะมาเที่ยวมาได้ครับ คลองมะเดื่อ